นะฮะอันเนี้ยคุณต้องตอบให้ได้ นะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะหลายๆคนตอบมาแล้วเนาะโอเคฮะไม่มีปัญหาข้อนี้เฉลยคือข้อขอไข่ครับสิบสามสิงหาคม จำไว้เลยนะฮะสิบสามสิงหาเฉลยคือข้อขอไข่นะครับรบกวนนะฮะท่านใดฟังอยู่นะครับช่วยพิมพ์เฉลยขอไข่ให้นิดนึงนะครับเนาะเพื่อนๆจะได้อ่านคอมเมนต์ทันนะครับอ่ะไปกันต่อฮะ ข้อต่อมาครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทางการเมืองฮะวันนี้ก็เข้มข้นน่าดูเลยนะฮะสำหรับการโปรดเกล้านะฮะครม.ประยุทธ์สองนะครับแต่งตั้งกี่ตำแหน่ง กอไก่เจ็ดขอไข่แปดคอควายเก้างองูสิบ นะครับเรื่องการเมืองเนี่ยเราต้องดูเราต้องศึกษานะครับเพราะมันออกข้อสอบแน่นอน นะเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับโดยเฉพาะนะเรื่องเกี่ยวกับรัฐมนตรีเกี่ยวกับนายกนะเกี่ยวกับนโยบาย นะครับอันนี้คือแนวสวนดุสิตเลยนะครับอ่าแต่ว่าเป็นแนวของครูแล้วกันผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าปีนี้ภาคกมันกพนะครับน้องๆต้องแยกให้ออกอะไรเป็นครู สวนดุสิตอะไรเป็นกพทั่วไปปีนี้มันเอามาผสมกันนะฮะเอามา featuring กัน เพราะเนี่ยถ้าเราตามแต่ข้อสอบครูสวนดุสิตเก่าๆเนี่ยน้องจะตกภาคกครับ บอกให้เลยฮะล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะคนสอบแสนหกเนี่ย ผ่านนะอาจจะไม่ถึงหนึ่งหมื่น อาจจะต้องเปิดสอบตุลาครับอันนี้พูดเป็นเป็นเป็นประเด็นไว้ให้นะฮะเพราะเทียบสถิติกพเนี่ยนะครับสอบห้าแสนผ่านสองหมื่นเพราะเราสอบกันแสนหกเนี่ยตัวเลขมันต้องต่ำกว่าอยู่แล้ว อันนี้พูดให้ระวังนะครับไม่ได้พูดให้กลัวนะฮะให้กำลังใจว่าเราต้องอ่านให้มันครบทั้งกอทั้งขอโดยเฉพาะเรื่องแบบนี้ นะครับข้ออย่างเงี้ยฮะเพจชอบลงนะแล้วก็จะมีคนตอบร้อยคนแรกเนี่ยจะรีบตอบเลย ร้อยคอมเมนต์แรกฮะแล้วพออีกร้อยคอมเมนต์เนี่ยเขาจะค่อยๆคิดค่อยๆไปดู Google นะครับเพราะเนี่ยอะไรที่เราตอบนะฮะเราต้องตั้งสติก่อน นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเวลาเราติวเลยนะฮะคือบางคนอ่ะพลาดจุดเล็กๆนะครับคำตอบคืออะไรนะฮะโปรดเกล้าครม.ประยุทธ์นะฮะก็คือตอนนี้เป็นรัฐบาลนะฮะพลเอกประยุทธ์สองนะครับรัฐบาลที่เขาอ้างว่ามาจากการเลือกตั้งนะ โอเคไหมฮะเลือกตั้งตอนมีนาใช่ไหมฮะ กอไก่แปดคน ไอ้โทษทีเขาถามกี่ตำแหน่งนะฮะอ่ะกอไก่เจ็ด ขอไข่แปดขอไข่เก้างองูสิบเอาเท่าไหร่ดีฮะ เห็นไหมฮะคือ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 สไตล์สวนดุสิตเดี๋ยวคุณต้องดูโจทย์ให้เขาให้มันดีเขาถามกี่คนหรือกี่ตำแหน่งมันไม่เหมือนกันนะครับ เออจริงๆอะถามว่าข้อสอบแบบเนี้ย มีเยอะไหมมันไม่ค่อยเยอะหรอกสิบข้ออาจจะสองข้อ นะไอ้ที่แบบใช้ไหวพริบผมเรียกอย่างนี้ละกันข้อสอบใช้ไหวพริบ เนาะไม่ได้ข้อสอบใช้ความรู้อะไรหรือบางคนมีความรู้แต่ก็ตอบผิดเพราะขาดไหวพริบปฏิภาณ นะครับฉลาดนะแล้วต้องเฉลียวด้วยนะครับบางคนฉลาดอย่างเดียวเนาะขาดความเฉลียวมันก็อะไรอยู่ นะ โอเคคำตอบนะฮะข้อนี้ฮะเฉลยคือข้อขอไข่ครับเขาโปรดเกล้าเนี่ยนะฮะแปดตำแหน่งครับ แต่มีรัฐมนตรีเนี่ยอยู่เจ็ดคนเรียกอย่างนี้นะแล้วจริงๆเป็นรัฐมนตรีคนใหม่แค่หกคนคือนายดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดิมอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณดูข่าวคุณต้องอ่านให้มันครบ นะฮะถ้าถามว่ารัฐมนตรีกี่คนก็เจ็ดคนนะฮะถ้าเป็นคนเก่าก็หกคนไม่นับนายดอน นะฮะมาใหม่แค่อีกเท่าไหร่อ่ะ อีกหกคนใช่ไหมคนเก่าหนึ่งคนนะครับทีนี้ตำแหน่งทำไมมันไม่เท่ากันเพราะมันมีบางคนนะฮะรัฐมนตรีบางท่านเนี่ยเป็นทั้งรองนายก บวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นๆ โอเคไหมครับ เออเพราะฉะนั้นเวลาคุณอ่านเนี่ยเฮ้ยเจ็ดคนเจ็ดคนเห็นข่าวคุณดูด้วยอะไรคือคนอะไรคือตำแหน่งอะไรคือคนเก่าอะไรคือคนใหม่ นะฮะอันนี้คือเฉลยแล้วนะฮะว่าตอบข้อขอไข่ผ่านนะครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะเตือนสติน้องๆนะครับอย่าอ่านแต่ความรู้ทั่วๆไป นะครับมันถ้ามันอ่านกันเหมือนกันใน Facebook ทุกทุกเพจนะฮะมันก็สอบผ่านกันหมดแล้วร้อยคนผ่านร้อยคนหมื่นคนผ่านหมื่นคนแสนคนผ่านแสนคนนะฮะแต่เนี้ยเห็นไหมนะอ่ะข้อต่อมาครับเกิดเหตุระเบิดรุนแรงที่ท่าเรือในกรุงเบรุตใช่ไหมฮะเกิดขึ้นในประเทศใด กอไก่เลบานอนขอไข่ตุรกีคอควายอียิปต์งองูประเทศซูดาน นะฮะก็ถามเป็นประจำฮะเรื่องแบบการต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องของพวกก่อการร้ายนะครับหรือว่าอะไรที่มันกระทบกระเทือนนะฮะประเทศต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยแนวสวนดุสิตเนี่ยนะฮะประมาณสัก สองสาม ปีย้อนหลังเนี่ยมักจะถามประเทศ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยปีห้าเก้ามั้งฮะหรือห้าแปดเนี่ยที่สวนดุสิตออกครั้งแรกเนี่ยถามเลยว่าเหตุการณ์เหยียบกันตายเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศใด มันเหยียบกันตายมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อไปประกอบพิธีฮัจญ์นะฮะแบบเนี้ย นะครับหรือแม้กระทั่งแบบเอ่อโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมฮะช่วงมาเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆเนี่ย ใช่ไหมห้ามประเทศอะไรเข้าประเทศอเมริกันใช่ไหมเจ็ดชาติมุสลิม นะครับสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโกเนี่ยนโยบายของเขานะครับเพราะเนี่ยข้อนี้ก็ทำนองเดียวกันนะฮะมาแน่นอนนะครับหนึ่งข้อนะฮะถามว่ากรุงเบรุตเนี่ยอยู่ประเทศอะไร บางคนไม่รู้หรอกไม่ได้อ่านข่าวหรอกระบงระเบิดอะไรไม่รู้จักอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณรู้จักกรุงเบรุตคุณก็ตอบได้แล้ว โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเดาก็อาจจะเดาอย่างนี้ก็ได้นะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะเฉลยก็คือข้อกอไก่ครับเป็นประเทศเลบานอนนะฮะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยคุณต้องไปศึกษาดูว่ามันมีความขัดแย้งอะไรที่เกิดขึ้นในเลบานอนนะครับอันนี้มีมาแบบยาวนานแล้วนะครับเนาะลองไปหาหนังภาพยนตร์ดูก็ได้นะฮะมันจะมีเรื่องพวกนี้อยู่นะครับจะได้ศึกษามากขึ้นนะฮะคำตอบคือข้อกอไก่ฮะประเทศเลบานอนในกรุงเบรุตนะครับ อ่า ขอบพระคุณมากเพื่อนบอกปีห้าแปดค่ะสวนดุสิตออกข้อสอบถูกต้องฮะ ข้อต่อมาอันนี้ทำนองเดียวกันเลยครับผมฟันธงเลยนะตั้งแต่ข้อแรกจนข้อนี้นะครับออกแน่นอนฮะ แล้วคุณไปหากลุ่มไหนก็ไม่มีหรอกฮะข้อสอบเหตุการณ์ปัจจุบันหนังสือเล่มไหนก็ไม่มีฮะเพราะมันเพิ่งออกข่าวเมื่อวานกับวันนี้นะครับต้องติดตามนะฮะข้อต่อมาครับพายุฮะแน่นอนที่สุดนะฮะมันเป็นผลกระทบกระเทือนนะครับเกี่ยวกับ สังคมไทยนะฮะ ที่พัดถล่มประเทศไทยอยู่ณเวลานี้ นะครับก็มีกอไก่ฮะสินลากูขอไข่นูรีคอควายโพดุลงองูปาวัน นะเพราะเนี่ยแน่นอนฮะออกแน่นอน นะครับ อ่า ก็น่าจะตอบได้กันเนาะไม่มีปัญหานะฮะ เพราะฉะนั้นบางบางคนถามว่าเอออาจารย์ครับอย่างเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยข้อสอบบอลเนี่ยออกไหมบ่อนการพนันมันคงไม่ออกอะฮะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มัน มันมันไม่ค่อยเกี่ยว กับคุณครูเท่าไหร่ต้องใช้คำนี้ เอออันนี้คือสไตล์ของเขาครับแนวของสวนดุสิตฮะ อ่าจะจะมาอย่างเงี้ยครับดินฟ้าอากาศระบงระเบิดหรือว่าอะไรที่มันแบบ ที่เป็น talk of the town นิดนึงนะฮะอย่างพวกบอลพวกอาบอบนวดพวก ฆาตกรรมเจนนี่อะไรเงี้ยมันไม่น่าออกนะครับเพราะมันดูแบบเขาเรียกอะไรมันดูแบบไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่มันเป็นข่าวชาวบ้านทั่วไป นะครับผ่านนะฮะคำตอบคือข้อกอไก่ครับศิลาโกนะฮะจำชื่อเอาไว้ให้ดีนะ อ่านะอ่ะข้อต่อมาครับ โอเค เอ่อข้อต่อมาเขาจะตัดเข้ามาสู่โหมดนะครับในวิชาเกี่ยวกับกฎหมาย นะฮะโอเคไหมฮะก็จะตัดเข้าสู่โหมดกฎหมายนะเมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับอันนี้ตัดเข้าสู่โหมดกฎหมาย นะครับก็มาดูข้อแรกกันนะครับข้อแรกเนี่ยถามยุทธศาสตร์ชาตินะยี่สิบปีเนี่ยเริ่มพศใดนะครับเอ่อก็มีหกสิบถึงเจ็ดสิบเก้ากอไก่นะครับต่อมาขอไข่ก็เป็นหกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ คอควายก็หกสิบสองถึงแปดสิบเอ็ดงองูก็หกสิบสามถึงแปดสิบสอง นะครับยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยถามว่ามันยังออกอยู่ไหมมันมีนะครับอยู่ในหัวข้อภาคขอไข่ยี่สิบห้าคะแนนนะครับ หลายๆคนตอนนี้ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับไปท่องกฎหมายกันเนี่ยนะมันแค่ยี่สิบห้าคะแนนผมขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันคือแบบคุณแบบท่องจังเลยอ่ะแบบอ่านจังเลยอ่ะแต่มันแค่ยี่สิบห้าคะแนนนะครับแล้วเขาแบ่งออกเป็นสองขาผมพูดนี้ดีกว่า ขาแรกคือกฎหมายนะครับการศึกษาพรบการศึกษาชาติพวกนี้ฮะ กับอีกขาหนึ่งเนี่ยคือปฏิรูป การศึกษา เขาแบ่งสองขาครับแน่นอนละฮะถ้ายี่สิบห้าคะแนนมันต้องขาละเท่าไหร่ฮะครึ่งหนึ่งก็คือประมาณสักสิบคะแนนใช่ไหมฮะ บางคนเนี่ยไปท่องเป็นเอาตายเลยนะครับแปะหนังสือเต็มฝาบ้านนะฮะแปะกระดาษเต็มฝาบ้านเอาแค่สิบคะแนนเนี้ย หาปฏิรูปไม่รู้สักตัว ตอบไม่ได้สักอย่างก็พลาดนะครับอันนี้เตือนน้องๆนะฮะ ยี่สิบห้าคะแนนถ้าอยากได้เต็มเนี่ยน้องต้องดูทั้งสองขา นะครับปฏิรูปเนี่ยมีเรื่องสามเรื่องฮะหนึ่งคือยุทธศาสตร์ชาติ สองคือแผนการศึกษาชาติ สามคือเอ่อถ้าจำไม่ผิดนโยบายฮะหกสามแถมให้บวกหกสี่ฮะเขาออกมาใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องต้องดูทั้งสองขานะครับเดินขาเดียวมันพิการนะฮะมันเดินไม่ถนัด เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ยี่สิบห้าคะแนนเต็มต้องดูทั้งสองขานะฮะเพราะเนี่ยเรื่องยุทธศาสตร์ชาตินะครับอันดับแรกเนี่ยน้องต้องรู้ก่อนว่ามันเริ่มตอนไหนใช้ตอนไหน นะฮะคำตอบที่ถูกต้องนะฮะตอบข้อขอไข่ฮะเริ่มปีหกหนึ่ง ไปจนจบปีแปดสิบนะครับตามนี้ นะฮะผ่านนะฮะ อ่าหลายๆคนเนี่ยจะไปเข้าใจเอ้หกศูนย์หรือเจ็ดเก้าหรือเปล่าคือมันมีข่าวออกช่วงนั้น นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยยุทธศาสตร์อ่ะมันมันมันมีพรบใช่ไหมจัดทำเนี่ยหกศูนย์แล้วมันมาเสร็จเนี่ยหกหนึ่งนะครับแล้วมันก็เลยเริ่มใช้หกหนึ่งไปจนจบแปดศูนย์ โอเคไหมฮะ เออมันต้องทำก่อนเนาะจริงๆมันก็มาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบนั่นแหละใช่ไหมก็ออกเป็นพรบจัดทำก็ไปหาคนมาทำ นะครับทำเสร็จปุ๊บปีหกสิบเนาะตั้งก่อนทำก่อนใช่ไหมแล้วก็มาเสร็จหกหนึ่งแล้วก็เริ่มหกหนึ่งไปจบแปดสิบนะฮะเวลาเรา จำอะไรเนี่ยนะครับพยายามทำเข้าใจเป็นเรื่องเรื่อง มันจะไม่ต้องจำเลยฮะ เออมันจะแบบใช้ความเข้าใจนะครับอ่ะข้อต่อมาครับแผนการศึกษาชาตินะฉบับสิบสองฮะเริ่มพศใดเอาอีกแล้ว กอไก่หกศูนย์ถึงเจ็ดเก้าขอไข่หกหนึ่งถึงแปดศูนย์ คอควายหกสองถึงแปดหนึ่งคองูหกสามถึงแปดสอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกตัวเลขพวกนี้ถามว่าอาจารย์ยอดจำยังไงเวลาเข้าไปสอบโอ้โหตัวเลขมันมีเยอะนะ อ่ะแผนอายุทธศาสตร์ชาติใช่ไหมแผนการศึกษาชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแผนปฏิบัติราชการระยะแรกระยะสองเจ้าแผนไหนอีกอ่ะโอ้โหแม่งมีเป็นสิบแผนอ่ะ อาจารย์ยอดใช้เทคนิคครับเวลา ตัวเลขพวกนี้เราจะไม่แบบจำเป็นตัวเลขเพราะมันจะสับสนเราจะ ดูเป็นแบบลำดับเหตุการณ์ frequency มากกว่า ว่าเฮ้ยมันออกหกสิบเว้ยมันมาเสร็จหกหนึ่งมันก็ไปจบเจ็ดเก้า ใช่ไหมฮะอายุทธศาสตร์ชาติเมื่อกี้ทีเนี้ยมาไอแผนการศึกษาชาติฉบับสิบสองเนี่ย ใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ที่มาที่ไปอ่ะเราก็รู้ว่าอ๋อวันนั้นเหมือนเราแบบเราจำวันเกิดแฟนได้อ่ะเราเคยให้ดอกไม้แฟนเคยพาแฟนไปข้าวร้านนี้ใช่ไหมวันเกิดแฟนครั้งแรกแบบนี้ฮะคุณก็จะจำได้ ถูกไหมถ้าเกิดคุณไม่นั่งจำเนาะเอ้ยกินที่ไหนว่าให้ดอกไม้ดอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตายกันพอดี นะเพราะเนี่ยแผนการศึกษาชาติเนี่ยนะครับมันออกมาก่อนฮะผมจำอย่างนี้ คือจริงๆอ่ะมันก็ออกตามยุทธศาสตร์ชาตินั่นแหละแต่มันดันเสร็จก่อนฮะมันก็เลยตอบข้อกอไก่ครับหกศูนย์นะไปจนจบเจ็ดเก้า เราก็จะจำว่าลบหนึ่งคือมันออกมาก่อนไง ถ้าเป็นยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันออกหกหนึ่งใช่ไหมล่ะไอแผนเนี่ยมันเสร็จก่อนมันสภาการศึกษาเขาทำเสร็จก่อนไงหกศูนย์ไอ้นี่ก็ออกหกหนึ่ง โอเคไหมฮะ ทีนี้บางคนถามว่าเอาแล้วแผนปฏิบัติราชการล่ะอาจารย์ยอดจากไอ้อะไรนะบริหารบ้านเมืองที่ดีฉบับสอง แผนปฏิบัติราชการเนี่ยมันออกหกสามฮะแล้วมันไปจบหกห้ามันเป็นแผนตัวแรกคือสามปี เห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นไทม์ไลน์นะหกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็ หกสามนะครับอันนี้แผนปฏิบัติราชการจริงๆมีแผนพัฒน์อีกนะแผนพัฒน์ฉบับที่สองอีกนะไอ้นั่นแผนห้าเขาเรียกแผนสี่ปีเนาะ สี่ปีห้าปีสมัยก่อนนะครับไอ้นั่นก็นะว่ากันไปอีกนะเพราะเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้งจำแต่แผนเนี่ยตายแล้วใช่ไหมก็ต้องจำเป็นไทม์ไลน์แล้วกันว่าแผนการศึกษาชาติเนี่ยออกก่อนออกหกสิบ ถ้าเป็นแผนอ่าถ้าเป็นยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยออกหกหนึ่ง ถ้าเป็นแผนปฏิบัติราชการระยะแรกนะครับออกหกสามก็คือปีปัจจุบันแล้วไปจบหกห้าแต่ถ้าเกิดเป็นแผนต่อๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นแผนห้าปีไปเรื่อยๆจนครบยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นะครับเพราะว่าอันนี้มันสามปีใช่ไหมล่ะแผนสองมันก็จะห้าปีใช่ไหมครับแผนสามก็ห้าปีเพราะฉะนั้นมันจะมีสี่แผนก็คือเนี่ยนะฮะบวกกันมันจะได้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบปีอ่ะแต่จริงๆมันต้องบวกอีกสองเนาะ โอเคไหมฮะอันนี้คือ หลักการของเขานะครับเวลาเราใช้ความเข้าใจเราจะไม่ต้องจำเลย นะครับโอเคข้อต่อมาครับ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะฮะตรงกับส่วนใดในยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี กอไก่วิสัยทัศน์ขอไข่คติพจน์คอควายตัวชี้วัด งองูจะเป็นตัวยุทธศาสตร์นะครับมันก็จะมีสามคำนี้ นะฮะที่ที่มักจะออกข้อสอบเป็นเป็นประจำนะครับ อ่ามันจะมันจะออกข้อสอบเป็นประจำนะครับคือช่วงยุทธศาสตร์ชาติออกใหม่ๆเนี่ยฮะตอนปีหกศูนย์ หกหนึ่งเนี่ย ก็จะมีคำนี้ฮะมั่นคงคือเสอะไรนะคือการเมืองใช่ไหมฮะการทหาร การเมืองอ่าเขียนนิดนึงมั่งคั่งคือเศรษฐกิจ นะครับยั่งยืนก็คือเกี่ยวกับสังคมสิ่งแวดล้อมนะความยุติธรรม นะครับสิ่งแวดล้อม นะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนคำสามคำนะครับที่เราท่องกันติดปาก ทีนี้เขาก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันอยู่ในส่วนใดของยุทธศาสตร์ชาติระหว่างกอไก่วิสัยทัศน์ กับขอไข่เนี่ยคติพจน์ นะฮะเขาก็ คิดไปคิดมาเถียงกันไปเถียงกันมาจนสุดท้ายยุทธศาสตร์ชาติประกาศใช้ในราชกิจจาปีหกหนึ่งใช่ไหมฮะ เออแล้วก็กำหนดไว้เลยครับว่าไอ้คำสามคำนี้มันเป็นข้อขอไข่ฮะคำตอบคือคติพจน์ฮะ คือคำสั้นๆครับเรียกว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนฮะเป็นเป้าหมายที่จะพัฒนาประเทศไปครับไปจนถึงปีแปดสิบนะ